ทำงานอยู่บนเครื่องบินมา 34 ปี โดยที่ พี่ไม่เคยรู้เลยนะว่าการใช้ร่างกายในใช้ muscle ใช้อะไรที่มันจะเอฟเฟกกับร่างกายเรามากขนาดนี้ มีน้องคนหนึ่งเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานที่บริษัทยา แล้วเสร็จแล้วเขามาที่บ้านสนิทกันมาที่บ้านบ่อยๆแล้วเขาก็เห็นพี่พัดกินยาแก้ปวดทุกวันเลยพี่เป็นไรอ่ะบอกว่าเฮ้ยพี่แบบไหล่พี่ติดน่ะเป็นเขาเรียกโรคอะไรก็ไม่รู้อ่ะพังผืดอะไรก็ไม่รู้นะ แต่พี่ยกแขนไม่ได้เลยพี่ปวดมากทั้งวันเลยอ่ะแล้วก็ ทรมานมากอ่ะพี่ต้องกินยังไงก็ต้องกินมันไม่กินแล้วพี่ ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เลยนะพี่ลำบาก กินประมาณ7 วัน มันดีขึ้นอ่ะโดยที่7 วันนั้นพี่ไม่ต้องกินยาแก้ปวดเลยอ่ะแขนเขินก็ดีขึ้นมาก ผ่านมา15 วัน ตอนเนี้ย เดินเหินได้แบบแขนเขินดีขึ้นเยอะอ่ะดีขึ้นแบบใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่มีค่ะ พี่กินวันหนึ่ง2 เม็ดก่อนนอนก็ไม่มีอะไร ก็ดีด้วยนะตื่นเช้ามาก็ ตัวผิวเผิวนี่ไม่แห้งเลย หน้าเนื้อบางวันก็ลืมง่วงก็ไม่ได้ทาครีมทาอะไรเช้าถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี้ยถ้าลืมทาครีมปุ๊บ จะเป็นสะเก็ดเลยนะตื่นมาอันนี้ดีอ่ะช่วยผิวด้วยนะ เดี๋ยวจะให้สามีเขาลองเพราะว่าเขาชอบเดินเดินทั้งวันวันนึงเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะเดินอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็มีบ่นกันนะปวดเข่าปวดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ชัยเขาลอง พี่อยากให้ทุกคนหายอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ มีสุขภาพที่ดีแล้วไม่อยากให้ใครเจ็บปวดอะไรอ่ะ แล้วถ้าเราเหมือนกับเราทำให้คนที่เขาเจ็บปวดอยู่แล้วหายอ่ะโดยที่ เขาไม่ต้องไปผ่าตัดไม่อะไรอ่ะพี่ happy มากเลยนะ